สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนนะจ้ะมากินส้มตำนำแพรจ้ะ แพรไปซื้อกับข้าวมาให้ช่าง แพรบ่ได้เฮ็ดจ้ะ แพร ยากนิดนึง บ่นิดดอกหลายเติบแล้วจ้ะ มาจ้ะ
ธุระ ธุรกิจ บาปสวัสดีเด้อพี่น้องสุผู้สุคน มากินตำทะเล ดังอาจสิแมบนิดนึงครับผม ลมหนาว อากาศมันเปลี่ยน มาแก้หวัดนำกัน ตำได้สะใจอีกแล้วมึง
เนาะ ก็ตำแซ่บๆอ่ะ
บ่มีผิดหวัง
ปิดเข้าไป นี่นอนจ้ะพี่น้อง กินยาแล้วเลยให้นอน เพิ่นเป็นขี้มูก
เป็นน้ำมูก จะหน่อยก็บ่ได้เข้าใกล้ลูก
อากาศมันเปลี่ยน เด็ก เพิ่นเลยเป็น
มื้อวานนี่ร้อน
มามื้อนี้หนาว แต่เพิ่นบ่มีไข้บ่มีหยังเลยจ้ะ เพิ่นเป็นน้ำมูกซื่อๆ
ทาสีบานแล้ว แจ่ม แจ่มแล้วพี่น้อง
ซ้ำอีกเลย
ซ้ำอีก ก็รอมันแห้ง อื้อหือ สะใจ กุ้งหวานๆ โอ้ยปู หวานๆพี่น้อง อื้อหือ เสียงดังมารับจับแจบเลยเนาะ ไม่อยู่หนึ่ง จูดจูดเห็นป่ะดังคือคากคือคาก
แม่บ่ได้ตูดจ้ะ
อืมเพราะว่าเขาตูดไหม
มื้อนั้นแม่ตูดมันดัง
ทั้งเทียก็คือยังเสียงตดเนี่ย
ว่า บ่ได้ตดเด้อพี่น้อง ถ้าตดก็สิบอกอยู่ ยอมรับอยู่เด้ว่าถ้าตด
ขออนุญาตบาดคำนำ
แต่ถ้าบ่ได้ตดก็บ่ได้ตด
มันกันบ่อยู่ เจ้าซื้อหยังมาให้ลูกใด
ซื้อก้อย
กับสร้างเด็ด
กับลาบ
อืม
เออก้อยกับต้ม
อืม
ก้อยขมต้มแซ่บ
เจ้าสิเฮ็ดหยังสู้
จักสิเฮ็ดหยัง <laughs> ช่วงเพก็ยากธุระแพนิดนึงพี่น้อง นี่ก็งอแงนำ
แต่ว่าเพิ่นกินบ่ยาก
มีหยังเพิ่นก็กิน เจ้าซื้อเอ็มร้อยมาให้สั่งอะบ่
ซื้อมาแล้ว ก็มีแต่ญาติๆพี่น้องกันนี่แหละพี่น้อง ลุงใดก็ เป็นลุง พาให้น้อง จ้างต่างหา บ้านเราเอิ้นจ้างต่างหาเนาะ ขอให้โชคดีอยู่
ได้พี่อ้ายดีติ
อืม เฮ็ดให้หมด
ว่าแต่น้องเอ๋ยเฮ็ดเบิด อืม
ไก่
ไก่ซัวเลีย ของข้อยแล้วพี่น้อง
ซักผ้า เพิ่งแล้ว ซักผ้าพร้อมได้เดี๋ยวนี้
พ่อเห็นปาท่องโก๋แม่บ่พ่อ
เห็นอยู่เจ้าเฮ็ดหยัง
แม่ว่าแต่หมากินของแม่ เจ้าตากผ้าแล้วเหรอ
เออ
ป๊าดคือเก่งแท้ ตบมือตบมือให้ นี่เด้รางวัลซื้อรางวัลมาให้แล้ว หอยแครงตัวอ้วนๆเอา
เอาเลยเออ อ่า อืม เราเพิ่งซื้อปู
ห่วย
ลูกก็สิตื่น
นี่นอนตั้งแต่ 9 โมง 9 โมง 50
ให้นอนทันโดนเลย เพราะว่ามื้อคืน
เอา 9 โมง 50เพราะว่ามื้อคืนเพิ่นบ่ได้นอน
แอล
เพิ่นร้องเบิดคืนเลยพี่น้อง วางอู่บ่ได้มื้อคืนได้เอาอู่เข้าห้องอะคิดเบิ่งติ วางอู่ ก็ร้อง อู่เซากวยก็ร้องเพชรต้องได้กวยอยู่ตลอดเวลาพี่น้องเพิ่นหายใจบ่ได้แหม
ตันดัง
แพรก็เลย
ทุบหอมบ่
มาทุบหอมไปวางเทิงหัวเพิ่น เพิ่นก็เลยนอนได้
เจ้าคือบ่ปิดอันนั้นให้ลูก หอม หอมเจียว
ข้อยหัวแต่ซื้อมา
อยู่ในตู้เย็นน่ะเพียบเลย
ติ
เออ
เอ้าคือบ่บอกข้อย ข้อยบ่ได้เปิดเบิ่ง
แม่นเจลลดไข้หรือหอม
เจลลดไข้
เตี้ย อ๋อ เป็นคนละอย่างกันบ่
ลูกบ่ได้ไข้ เพิ่นบ่ได้ไข้ แต่เพิ่น หายใจติดขัดติดขัด
ขี้มูก
จามออก เพชรดูดออกให้นำพี่น้อง
อ้ายเผ็ด
เฮ็ดทุกวิธีทางให้เพิ่นหายใจได้ บ่กล้านอนเลยผู้เป็นแม่ ห่วงลูก มื้อแลงสิพาไปหาหมออยู่
ไปเอายา
ยาลดน้ำมูก
ลดน้ำมูก
เพราะว่าเพิ่นบ่มีไข้เนาะพ่อเนาะ
จังนอนโดนจั่งซี้ ก็ค่ำมึงคิงอยู่ว่าร้อนบ่
มื้อคืนแม่ก็คลำเบิดคืน ย้านลูกไข้ เพิ่นก็บ่ไข้ดอก
บ่ไข้
อากาศมันเปลี่ยน
แล้วก็บ่งอแงร่าเริงคือเก่า
ยามมื้อเช้าก็ร่าเริงคือเก่าแต่ว่าเพียงแต่ว่ายามมื้อคืนเพิ่นนอนบ่ได้เพิ่นนั่นหายใจบ่ได้แหม
ตันดัง
แต่คนใหญ่ยังเป็นเนาะ
เราก็ต้องสังเกตอาการเพิ่นพร้อมถ้าเพิ่นเซื่องซึมจั่งซั้นอันนี้บ่ซึม ร่าเริง
ว่าสิพาไปเอายาอยู่
ตีขโมงโกงลังกาคือเก่า
ซื้อหอมมาแล้ว เมื่อคืนนี้บ่มีแผ่นแปะแผ่นหอมแหม ก็เลยออกมาทุบหอมหัวหอมน่ะ ใส่ผ้าไปวางไว้เทิงหัวเพิ่น
สูตรโบราณเนาะ
จักหน่อยหนึ่งพอเพิ่น
เชื่อบ่ข้อยกินข้าวแล้ว
ติ ไปกินข้าวกับหยัง
กับแจ่วบอง
เจ้าหิวข้าวข้อยบ่
ข้อยซักผ้าแล้วข้อยเลยปั้นกิน ปั้นหนึ่ง
ย้านข้อยนานมาติ
ข้าวมันแข็ง ข้าวมันแข็งแหมพี่น้อง แพรว่านึ่งไว้ ขนาดเอาไปไว้ในเรือนนะ ต้อง ซื้อถุงผ้าแหมเฮ้ย
มันเมียก
เลือก ที่ลุงใดโยนถิ่มมา
เออลุงไหนว่าจะใส่มาอีกเลย
ห้วยอิ่มแล้วบ่
เออ
ไป
มันเผ็ด
คือเผ็ดมื้อ
คิดฮอดพิมพ์เนาะ
อืม ก็แล้วล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็น่าสิแล้วบาด ห่าลางคนก็ว่าแม่นแล้วเจ้า เว้าได้แล้วเรือนเจ้ามีอยู่แล้ว ก่อนสิมีเรือนอยู่มันก็ลำบากมาคือกัน
ถ้าผู้ใดได้เบิ่งแต่กี้
อืม
แค่กับตาหน่อยละเหเร่ร่อนคือหยังนี่เด้พี่น้อง เช่าห้องอยู่ ความลำบากอะ มันเฮ็ดให้เราสู้ มันเฮ็ดให้เรามีแรงผลักดันให้เรา อยากมีมื้อนี้
แต่ก่อนนี่ โอ้ เออ เขาเจ้าบ่เข้าใจเนาะ เขาเจ้าก็ว่าพาลูกพาเมียเออ
เป็นผีบ่มีศาล เป็นผีบ่มีศาลเร่ร่อนพากันเร่ร่อนบ่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งซี้แหม แต่ก็เก็บคำดูถูกคำนั้นน่ะ มาดีดเจ้าของขึ้น
เก็บเล็กผสมน้อย
เก็บเล็กผสมน้อยเงินห้าเงินสิบเพชรเก็บเบิดพี่น้องเงินเหรียญแม้กระทั่งเหรียญบาทเหรียญ50ตังค์ เพชรบ่เคยดูถูกเงิน กับตาน้อยเนี่ย
ประหยัดกับว่าขี้ถี่บ่คือกันเดะพี่น้อง เขียนคนละอย่างพร้อม
แต่สำหรับเพชร
เราใช้แต่ของจำเป็น อันใดบ่จำเป็นเราก็
เพชรน่ะเป็นคนบ่ขี้ถี่เดะ เป็นคนบ่ขี้ถี่
ถามว่าตาน้อย
ลูกๆหลานๆญาติพี่น้องนี่ให้เบิดเนาะ
ถามว่าตาน้อยเกเรบ่
บ่
กินเหล้าก็เป็นเรื่องธรรมดาของผู้ชายพี่น้อง
แล้ว ตาน้อย
แต่ว่า ส่วนน้อยสิ บ่มักไปกินนำหมู่
ตาน้อยเลาสิกินคนเดียว
บ่มักไปเที่ยว
กินคนเดียวกินอยู่บ้านกินคนเดียวกินพอแต่เลาได้กินข้าว กินแล้วเลาก็เข้าบ้านหาลูกหาเมียอาบน้ำนอน
แต่อยู่กับแพรวามา ถามเลย บ่เคยไปกินกับหมู่จักเที่ย นอกจากหมู่มาหา สิให้ไปกินเหล้า
สังสรรค์เฮฮาเลาบ่ไปพี่น้อง ขนาดเขาเจ้ามานั่งกินอยู่นี่ อยู่อั่นเถียงนาลุงใดเนี่ยหลายๆเลาก็ยังบ่ไปเลาก็กินของเลาผู้เดียว เลาดีอย่างตาน้อย แล้วก็
ไปนั่งนำเขาเจ้าอยู่สักพักหนึ่งแต่ว่าบ่ได้กินเหล้านำเขาเจ้าเดะ
นั่งคุยนั่งนั่น
เพราะว่าตาน้อยบ่กินเหล้าแล้ว
ตาน้อยเลาบ่กินเหล้าเลากินแต่เบียร์ แล้วก็ เงิน เราก็แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนบ่แม่นว่าใช้ เบิดเดะพี่น้องบ่แม่นว่ามีเห็นหลายก็ใช้หลายบ่แม่นเดะเราแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนส่วนนี้เก็บส่วนนี้กิน สมมุติว่าเดือนนี้ มีงบกินแค่นี้เด้อ
10 บาท เราก็แบ่งไว้
มีงบกินแค่นี้เด้อเฒ่า
2 บาทไว้กินข้าว
เราก็เก็บแหน่ซื้อของให้ลูกแหน่ แต่ว่าสิหนักไปทางนมกับแพมเพิร์สนี่
ลูกต้องมาก่อน
ลูกเราต้องมาก่อนเดะพี่น้อง
ถึงพ่อแม่สิบ่ได้มีกินก็ช่างแม่น
แม่น เนี่ยเห็นบ่เพชรตุนไข่ไว้เทื่อละเพชรตุนไข่ไว้เด้พี่น้องถามตาหน่อยเบิ่งโลดเทื่อละ2-3แผงเพชรซื้อไว้เลยเพราะว่าเพชรย้าน ฮะอิหยังวะ
อิหยัง อ๋อ
เจ้าเอาแนวกินไปแล้วหรือบ่
เอาไปแล้ว อิหยัง โอ้ย ลุงใดอยู่หน้าบ้านก็เลย
ตาหน่อยอยู่หลังบ้านบ่เห็น
อืม รับของให้
จ้ะ เนาะ สำหรับแพรกับตาหน่อยนะลูกครอบครัวมาที่หนึ่งพี่น้อง ญาติพี่น้องพร้อม แต่แพรเป็นคนที่ เว้าง่ายๆคือเราบ่ค่อยดูถูกคนเนาะพ่อเนาะ แพรกับตาหน่อยนี่บ่ดูถูกคนเลยมีหยังก็แบ่งปันมีหยังแพรก็เห็นผู้ใดด้อยกว่าแพรแฮ่งเหลือโตนพี่น้องเห็นผู้ใดด้อยกว่าคือจั่ง ของกินของหยังซี้ถามตาหน่อยโลดแพรให้ห่อให้เพิ่นเบิดโลดคันยามอั่นแพรเห็นผู้ใดที่แบบว่า เพิ่นทุกข์กว่าเราน่ะ บ่แม่นเดนกินเดะพี่น้องแพรก็ตักในหม้อนี่ล่ะตักในหม้อที่แพรเฮ็ดนี่ล่ะ
เราต้องรู้จักแบ่งปัน
แม่น แพรคิด
คือจั่งสอนลูกแต่น้อยก็ต้องสอนให้รู้จักแบ่งปันเอื้อเฟื้อ บ่แม่นว่า สิขี้ถี่
จั่งลูก ให้
เห็นบ่ นี่นิสัย บ่มีขี้ถี่ครับผม
เพิ่นรู้จักแบ่งคนอื่นก็สิรู้จักแบ่งเพิ่นถ้าเพิ่นรู้จักแบ่ง
เออ น้องเห็นบ่ ดำขาว
ข้อยว่า แบ่ง
ไปไส ไล่ไก่ น้องดำน้องขาวเพิ่นซื้อขนมมาจั่งซี้แบ่งให้น้องแบ่งให้น้องกินจนหมดอะ มีหยังแบ่งให้น้องหมด
ไส อยู่ไส เผ็ดบ่
ฮะ เออ
อยู่ไส
อิหยัง
ปาท่องโก๋แม่
เออ
ไส
อ๋อ
ปาท่องโก๋แม่บ่แม่นฮอตดอก
เจ้าไว้ไส
ข้อยก็เอาไว้หั้นล่ะ ปาท่องโก๋ที่มันใส่นม
ถุงขนมลูก ปิดบ่
บ่มีแม่บ่ได้ห้อยไว้หั้น
โอ๊ย น้ำมูกก็สิออก
แซ่บก็แซ่บติ
อืม ข้อยแกะกินกุ้งสดน่ะ
เห็นบ่ถ้าขนาดตาหน่อยยังเป็น
ฮะ
ยังอั่น ตันยังอั่นหายใจลำบากคิดเบิ่งเด็กน้อยพี่น้อง
ข้อยสั่งออกเป็นเดะติ
เด็กน้อยสั่งออกบ่เป็นแพก็ดูดให้เลย ลูกเจ้าของเนาะ
อากาศมันเปลี่ยนเทิงตาหน่อยอาบน้ำยามดึกพร้อม
อาบน้ำดึกซุมื้อเดะเพชรบ่อาบพี่น้อง เพชรบ่อาบเลยถ้าหนาว บ่หนาวเพชรก็บ่อาบ <laughs>
ถุงไป เอา แซ่บพี่น้อง
แม่ว่าไอ้ดำไอ้ขาวภาพของแม่
ภาพของทางมันเฒ่าๆ เจ้าสิกินกับหยัง
บ่ ข่อยเสียดาย
โอ้ย เสียดายตำบักหุ่งเด้อว่ะ
เนาะ
ข่อยกินข้าวก่อนพี่น้อง เสียว่าแซ่บ
ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ป๊าด ตาหน่อยมาแหล่แท้
แหล่อยู่บ่ แหล่